สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ป้าแมวดาวพระศุกร์กลับลำเอ่ยถึงยุ้ยกลับลำขอโทษนางเอกป้าแมวเคลื่อนไหวอีกครั้งทำโซเชียลเดือดต้องบอกว่าล่าสุดป้าแมวดาวพระศุกร์นั้นก็ได้โผล่เข้าขอโทษนางเอกสาวยุ้ย จีรนันท์หลังเห็นน้ำตารุ่นน้องนักแสดงยันไม่เคยเอ่ยถึงชื่อเมื่อป้าแมวดาวพระศุกร์นั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามีดาราท่านหนึ่งเคยประกาศว่าจะช่วยเหลือแต่กลับไม่ได้เงินเลยสักบาทจนทำเอาหลายคนโยงไปที่ยุ้ย จีรนันท์ในเวลาต่อมาทางด้านยุ้ย จีรนันท์ก็ได้ออกมาชี้แจงทางน้ำตากรณีป้าแมวดาวพระศุกร์ว่ามีคนส่งข้อความไปป้าแมวว่าเดือดร้อนไม่สบายไม่มีเงินเลยส่งรูปข่าวป้าแมวไปให้ยุ้ยช่วยลงอินสตาแกรมเพราะเห็นว่าเคยเล่นละครด้วยกันยุ้ยก็ลงใน ไอ จี ในฐานะนักแสดงคนหนึ่งที่อยากจะเป็นกระบอกเสียงเพื่อให้คนอื่นหรือแฟนคลับได้ช่วยเหลือป้าแมวก็เท่านั้นเองต้องบอกว่าล่าสุดป้าแมวดาวพระศุกร์นั้นก็ได้โผล่เข้าขอโทษนางเอกยุ้ย จีรนันท์หลังเห็นน้ำตารุ่นน้องนักแสดงยันไม่เคยเอ่ยถึงชื่อโดยงานนี้ป้าแมวดาวพระศุกร์นั้นก็ได้มาเปิดใจผ่านรายการคุยพร้อมกล่าวว่าพอเห็นคลิปที่ยุ้ยออกมาชี้แจงทำน้ำตาก็ตกใจ เพราะว่าตนไม่ได้เอ่ยถึงชื่อน้องเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ก็ไม่ทราบว่าชื่อย่อนั้นมาจากที่ไหนอะไรยังไงไม่เพียงแค่ยุ้ยที่โดนทัวร์ลงตัวป้าแมวเองก็โดนหนักมากเช่นกันบางคนบอกว่าตัวเองเหมือนสัตว์เลี้ยงที่โหยหาและวิ่งหาอาหาร โดยหลังจากที่ยุ้ยออกมาไลฟ์สดแล้วยังไม่ได้คุยกันถ้าตอนนี้ได้ดูรายการอยู่อยากจะบอกน้องว่าป้าแมวแมวเพิ่งรู้ความจริงว่าเมื่อวานน้องเข้ามาช่วยป้าแล้วป้าแมวก็ขอบคุณน้องๆมากและอีกอย่างหนึ่งป้าแมวขอโทษน้องที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น จริงๆเรื่องนี้ไม่ได้ตั้งใจเอาความเจ็บป่วยของตัวเองมาขอเงินแค่อยากขอโอกาสอยากทำงานส่วนเรื่องการร้องเรียนคนที่เข้ามาคอมเมนต์แรงๆทำให้เสียหายการร้องก็ต้องมีเงินแต่ป้าแมวก็อยากให้เขาหยุดอย่าคอมเมนต์ป้าแมวในทางที่ไม่ดีเลยมันทำให้จิตตกมากๆสำหรับคนที่บอกว่าตนกลับลำยืนยันว่าไม่ใช่คนแบบนั้นเพราะวันนั้นไม่ได้พูดถึงยุ้ยเลยยืนยันไม่เกี่ยวกับยุ้ยแต่เป็นการเข้าใจผิดกันเองขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปจากกระแสข่าวดังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ